ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นะครับ ช่องซ่อมซื้อหรือขายนะครับ by ช่างทูนนะครับ แล้วก็ช่างทูนวินเทจนะครับกับ อ่าใน TikTok นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมีอ่างานซื้ออะไหล่นะครับ เอาเป็นว่าเลือกซื้ออะไหล่นะครับที่ถูกต้องนะครับ กับหินเจียสองตัวนี้นะครับสองรุ่นนะครับ คล้ายๆกัน อ่าเชื่อว่าหลายคนน่าจะมีปัญหานะครับ เวลาเราไปเบิกอะไหล่นะนะครับ เราก็จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องของการเบิกอะไหล่นะครับ เราก็จะได้เบิกอะไหล่ที่ถูกต้องและก็ตรงรุ่น อ่าเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันจากตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น จี สิบ เอส เอส นะครับอ่าซึ่งหน้าตาก็จะคล้ายกับ ตัวนั้นรุ่นอะไร
ตัวนี้เป็นรุ่น จี สิบ เอส เอส สอง ครับ
อ๋อ จี สิบ เอส เอส สอง นี่ อ่ะและในส่วนที่เราจะมาคุยกันนะครับ วันนี้ก็เป็นในส่วนของคือตรงไหนตรงไหนที่ว่าเขาไม่เหมือนกัน
ตรงที่ตรงที่ไม่เหมือนกันอย่างแรกเลยคือรูปลักษณ์ครับ
อ่าเดี๋ยว
ดีไซน์ตัวนี้จะเป็นแบบเก่าคือ จะอ้วนอ้วนกว่าใหญ่กว่าสองฐานก็จะอยู่ด้านนอกแบบนี้ อ่าก็เป็นใช่
อ๋อดูยกยกดูชัดๆอ๋อ
ก็เป็นดีไซน์ <laughs> ดั้งเดิมหินเจียส่วนมากออกมาแรกๆก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้เกือบจะทุกยี่ห้อเลย
อ๋อครับ ส่วนตัวนู้นทานทานอยู่
ตัวนี้ก็จะอ่าฐานเขาจะเป็นแบบใหม่ครับจะซ่อนอยู่ในตัว body อันนี้ก็จะปิดอยู่ทำให้เวลาจับถือเนี่ยมันถนัดมือกว่า ตัวจะเล็กกว่านิดหน่อยครับสวิตช์ก็จะอยู่ด้านข้าง
อ๋อ
ตัวเก่าสวิตช์ก็จะอยู่บนหัวแบบนี้ แต่ว่าเป็นแบบดันเหมือนกันครับ
อืม
อย่างหนึ่งก็คือตัวรองครับตัวรองอ่าตัวเก่าจะเป็นเหล็ก เป็นเหล็กแล้วก็ยึด สกรูสองตัวไว้กับตัวกะโหลกเลย เอาไว้เวลาลอง ส่วนของตัวใหม่ก็เขาก็จะ เป็นหนึ่งแบบนึงคือคือเขาจะหล่อมา ขนาดจะเป็นนูนๆแบบนี้สองข้าง ลองได้ ประมาณนี้ครับ
อ๋อและในส่วนในส่วนตัวที่วันนี้ที่เราจะมาคุยกันถึงอ่า หลัก ใหญ่ใจความในการที่ว่าเราจะเลือกซื้ออะไร กับปัญหาที่เจอคือไอ้ตัวที่มันเสียบ่อยก็คือในส่วนนี้ ใช่ป่ะ
ครับ เฟืองครับ
ชุดเขาเรียกฝาปิดลูกปืนอ่าเขาเรียกฝาปิดลูกปืน
ชุดเฟือง
ตอนนี้มันมันคล้ายๆกันเนี่ยเวลาเราจะไปเลือกซื้ออะไรจะทำยังไง
ก็
จำรุ่น
จำรุ่นครับหรือถ้ามี สมมุติว่าสองตัวนี้มีใช้รุ่นไหนอยู่ก็ถอดไปเทียบก็ได้ ได้เหมือนกันแต่ว่า อะไหล่เนี่ยมันใส่ด้วยกันได้ เอาออกชุดเฟืองเนี่ยใส่ตาม
แต่นี่ไม่ไม่คือตอนเนี้ยมันจะถอดไปเทียบไม่ได้เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น ซื้อกันทางออนไลน์ใช่ป่ะ ตอนนี้เวลาเราสั่ง รู้อะไรบางบางตัว ตัวเนี้ยมันมีมันมีเพจอยู่ใช่ป่ะ เราก็บอกทางร้านที่เขาจัดส่งหรือว่าร้านที่เขาร้านออนไลน์อ่ะนะ เขาก็จัดส่งให้ถูกรุ่นแหละแต่ว่าเนี่ยอย่างรุ่นเนี้ย เนี่ยไม่มีเนี่ยมันไม่มีใช่ไหม ตอนนี้อ่า ช่างรุ่นเก่าๆอายุอย่างรุ่นรุ่นพ่อเงี้ยไม่มีความรู้เรื่องไงเข้าไปหาอะไรใน อินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์อ่ะ ทำยังไงอ่ะมันมีวิธีสังเกตแบบไหน
ก็ ถอดครับ ถอดเลย ถอดดูเลย
ถอด ถอดดูเลย
นี่ครับถอดดูเลย
ไม่ไม่ก็คือเวลาเราจะสั่งอะไรจะทำยังไง นะ สั่งอะไรทำไง สำหรับตัวรุ่นเนี้ย ไอ้เพจไอ้ตัวนี้รู้ว่าเพจมันมีมันมีเพจใช่ไหมสั่งซื้อทางไอ้ออนไลน์อ่ะก็บางทีก็ถ่ายรูปถ่ายตัวส่งไปแต่ว่าตอนนี้ช่างบางคนอาจรุ่นรุ่นน่ะรุ่นรุ่นเก่าอ่ะรุ่นรุ่นพ่อน่ะ ห้าหกสิบขึ้นไปคืออยากทำแต่ว่ามันรุ่นไหนวะใช่ปะล่ะภาษาชาวบ้าน เนี่ยเพจก็ไม่มี จะบอก บอกลูกบอกหลานก็ต้อง บางทีอยากทำเลยมันรอไม่ได้อ่ะก็ ให้สังเกตแบบไหนที่สวิกได้ไหม สังเกตสวิกไหม
สวิตช์ก็ได้ เพราะว่าอย่างตัวเก่าสวิตช์จะอยู่ด้านบนหัว
ฮะ
ตัวใหม่จะอยู่ข้าง
เออ
ใช่สังเกตสวิตช์ก็ได้
สังเกตสวิก
หรือสังเกตตัวก็ได้ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพราะว่า
อ่า
ตัวตัวนี้มันอ้วนกว่าใหญ่กว่าแล้วตัวนี้มันจะเล็กกว่า
อืม ตอนนี้เรามาดูไอ้ไอ้ปัญหาที่ที่เจอคือสั่งมาผิดคือที่สั่งมาผิดบ่อยๆคือตัวไหน ตัวนี้ไหมเนี่ยเนี่ย
ใช่ครับ
ฝาปิดลูกปืนเนี่ย
ใช่
ใช่บางทีเราจำผิด เราไปบอกเขาว่าเป็นฮิตาชินะครับตัวสีเขียวแต่เราจำรุ่นไม่ได้ จำรหัส nameplate ก็หายไป อ่าบางทีช่างมือใหม่หน้าตาคล้ายกันจับใส่เลย นะครับก็ใส่ไม่ได้เอาละนี่นะครับเรามาเข้าตรงจุดกันตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะอ่ะลองถอดดูดิว่ามันมันมันเหมือนกันไหมเอาไล่กันตั้งแต่ชุดตรงเนี้ย ลองลอง ใส่ใส่แล้วมันมันลงกันได้ไหมถอดน็อตแล้วใช่ป่ะ ไหนลองลองลองสลับดิได้ไหม จำให้ดีนะ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูเฟืองก่อน อันดับแรกเฟือง เป็นเฟืองเฉียงเหมือนกันทั้งคู่
เอียงเอียงแถบเดียวกันไหม
ครับ
เอียงอ่ะเอียงเอียงเหมือนกันไหม
อ๋อเป็นเฟืองเฉียงแต่ว่าเอียงคนละแถบ
แถบเดียวกันนี่ไงเอียงอ่ะ เอียงอ่ะ
อ๋อแถบเดียวกันโอเค
เอียงขวา เอียงขวาพ่อตารัก
ไม่ใช่
เอียงซ้ายแม่ยายรัก
อืม
ใช่ป่ะ
ไม่
นั่นเลยลองลองสลับดิมันใส่กันได้ไหม
อันนี้นะครับเป็นหัวของตัวนี้ ของตัวเก่า ก็
ตัวเก่าก็ใส่กันได้ดิ
ก็ใส่กันได้พอดีแต่ว่าเราไปใส่ตัวใหม่
เออ อ่า
เนี่ยมันจะใส่ไม่ได้
เหลือไหมมีส่วนเหลือไหมดูดิ
ได้ครับมีพื้นที่เหลือ นิดนึงครับ
อ๋อตรงนี้ตรงนี้
ก็รูใช่รูใส่น็อตจะไม่ตรงด้วย
อ๋อรูเยื้องด้วย
ใช่
อ๋อ อ่าลองเอาตัวเก่าไปใส่ตัวใหม่
อันนี้จะเป็นตัวตัวใหม่
อ๋อตัวใหม่ใส่ตัวเก่า
อ่าอ่าของของตัวใหม่ใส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 ่ตัวเก่า
ว่าปวดหัวว่างง
ก็ไม่ได้
<laughs> เกิน
เพราะว่าอ่า
อ๋อมีส่วนเกิน
เสื้อเฟืองตัวนี้มันใหญ่กว่า
อ๋อก็เอาเป็นว่าใส่กันไม่ได้
ใช่ครับ
ชุดหน้าเนี่ยเบ้า
เบ้าใส่กันไม่ได้
แต่เฟืองได้
เฟืองใช้ใช้ด้วยกันได้
อ๋อเฟืองได้งั้น ถ้าเฟืองได้ทุ่นก็ต้องได้เลย ทุ่นได้ไหม
ทุ่มได้ครับ
ลองแกะดูไม่ดีอ่ะ
ทุ่นก็ได้ แกะแกะก็ได้
อ่าลองแกะดูดีกว่าจะได้ชัวร์นะ แล้วลองเราลองแกะแล้วลองสลับดูไหม
ได้
ดีไหม
ได้ได้
ก็อย่าลืมถอดถ่านออกก่อนนะ อย่าลืมถอดถ่านออกก่อนด้วยนะครับ G อ่ะถอดออกมาแล้วลองเทียบดูดิเหมือนกันไหม เหมือนไหม
เหมือนครับ
สั้นยาวเท่ากันไหม
ความสั้นยาวเท่ากัน
แต่ว่าพัดพัด
แตกต่างกันที่ใบพัด ใบพัดตัวนี้จะเป็นใบพัดแบบใบพัดแบบตรง
อ๋อต้น
ใบพัดทุนแบบตรง แบบแบบตรงแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นใบพัดแบบเฉียง
อืม
ที่แตกต่างกัน ทีนี้อาจจะให้ลองสลับกันดูใช่ไหม
เราจะลองสลับกันเล่นๆดูได้ไหม คือดูดูดิว่ามันทุ่นอ่ะทุ่นอ่ะมันใช้กันได้หรือเปล่าไง
ก็
ใช่ไหม แต่อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นทุ่นทุ่นเปลี่ยนแล้วเนาะ
เปลี่ยนมาแล้วจะเป็นอะไร
แต่อันนี้ทุ่นเดิม
ใช่
แอลูกปืนท้ายอันนี้เท่ากันหมดแล้วนะ
เท่ากันครับอ่าเท่ากัน
มันมีลูกยางตูดไหม
ยางจะ
ลูกยางอยู่ใน
อยู่อยู่ในเป้าในตัวเกียร์
อ๋อลูกยางอยู่ในตัว ลอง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 สลับเล่นๆดูดิได้ไหม
กลับไปเล่น
เราจะได้รู้ไง เราจะได้รู้ว่าไอ้ไอ้ G สิบ เอส เอส กับไอ้ G สิบ เอส เอส สอง เนี่ยทุ่นมัน ทุ่นมันใส่กันได้หรือเปล่าเห็นไหมลองเล่นๆนะ เอาลองดูดิ
อันนี้เป็นบอดี้ตัวเก่านะครับ จี สิบ เอส เอส ธรรมดา เราจะเอาชุดทุ่นตัวนี้มาใส่ ลองดูว่าใส่ได้หรือเปล่า
น็อตน็อตตรงนี้มันจะลงลงไหมลงบะลงบ่า ได้ไหม ขันทักสองตัวก็พอลองดู ได้ไหมมันมันลูกยางอยู่ปะ ถ้าไม่ได้ก็เอากระโหลกนี่มาใส่ด้วย เออนั่นนั่น เออยืมยืมมาก่อน นั่นนั่นเออนะ สลับทุ่นสลับทุ่นกันสลับทุ่นกัน
ไม่ได้
เฟืองไม่ต้องใส่
ใส่ไม่ได้
อ๋อใบพัดด้วยเด็กงั้นน่ะ
ที่อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวกลับ
ลองดูดิ ลองใหม่ลองใหม่
ไม่ได้
อ๋อนี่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 เจออีกจุดแล้วแน่ นี่นะครับอ่าบา บาลูกปืนนะตรงหน้าใบพัดลมด้วยนะนี่ นี่นะครับเนาะอ่า อ่าสรุปถ้าจะย้ายทุ่นน่ะ มองแล้วน่าจะทำได้แหละ นะคือทุ่นน่ะน่าจะ ตัวเดียวกันนั่นแหละเฟือง
ได้ต้องเปลี่ยนเหล็กตัวนี้ เปลี่ยนเหล็กตัวนี้เฟืองก็ชุดเดียวกันลูกปืนก็เบอร์เดียวกันหมด
เออแต่ว่าไอ้ตัวเหล็กบังลูกปืนหน้าเนี่ยต้องต้องเปลี่ยน
สลับกัน
เออเอาอ่ะไม่ต้องสลับละอ่ะโอเคเดี๋ยวเราประกอบกลับไปที่เดิม เออทานนะทานนะทาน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 
แล้วฐาน
อ่าเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนครับต่างกันอยู่แล้วตรงนี้จะเป็นฐานสปริง
ตัวเก่าใช่ไหม
อ่าตัวเก่าจะเป็นฐานแบบมีสปริง มาช่องแต่ตัวนี้จะเป็นฐานแบบอ่าเป็นแบบมีปลั๊กเสียบแล้วก็
อ๋อ
ผมมาในช่องแล้วมีลวดกด ตัวนี้ฐานตัวนี้จะใช้เป็นรหัส H อ่า ศูนย์ สอง หนึ่ง นะครับ สำหรับใช้กับตัวเก่าส่วนตัวใหม่ จะเป็นรหัส H อ่า ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะครับ ที่ใช้กับตัวใหม่ รหัสฐานก็จะไม่เหมือนกันแต่ขนาด ของก้อนฐานก็เท่ากันของตัวนี้
อ๋อมันแตกต่างตรงตรงที่มีปลั๊กปลั๊กเสียบกับสปริง
ใช่ ขนาดก้อนฐานก็เท่ากัน ใช่
เออเออใช่ท่านี้ถ้าเราหาตรงรุ่นไม่ได้ก็เอามาแปลงเอา
ใช่แปลงได้
อ่าโอเค เอาละนะครับก็ ไล่เรียงตามนี้นะครับกับอ่าเรื่องเกี่ยวกับอ่า อ่าไขข้อข้องใจนะครับอืมใส่กันได้หรือเปล่านะครับเนาะ ก็ไล่เรียงตั้งแต่นะชุดนะครับ อ่าชุดเฟืองนะครับกับทุ่นใส่กันได้แล้วก็ มาที่ฐานนะครับฐานเบอร์เดียว คล้ายๆกันรูปทรงคล้ายๆกันถ้าหาไม่ได้เราก็เอาไป ดี ไอ วาย เอานิดนึงนะครับสำหรับฐาน แต่ว่าที่ใส่กันไม่ได้แน่ๆชัดเลยก็คือ อ่านะครับในส่วนของอ่าฝาลูกปืนนะครับนี่ ตัวรุ่นนี้รู้สึกว่าจะลึกด้วยนะเห็นไหม
ใช่เบ้าจะลึกลึกกว่า
ลึกๆตัวตัวรุ่นใหม่นี่นะ อ่าอันนี้ตัวรุ่นเก่านะครับ จี สิบ เอส เอส ไม่มีสอง ตัวนี้ จี สิบ เอส เอส มีสองนะครับอ่าจำให้ดีนี่จำให้ดีนะครับแบบนี้ อ้าวเดี๋ยวประกอบกลับนะครับเดี๋ยวประกอบกลับ ก็อ่าเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับความรู้บางทีเดี๋ยวเราไปซื้อ ในในส่วนของเรื่องอารมณ์อะไหล่นะครับมาแล้วก็จะสับสนนะครับนะอ่าสำหรับช่างมือใหม่นะครับแล้วก็ช่าง ต้องบอกว่ารุ่นคุณพ่อนะครับหรือว่าคุณลุงลุงนะครับที่อ่าบางทีดูในช่อง YouTube แล้ว ดูแล้วก็อยากทำนะครับดูแล้วเราอยากทำอยากจะศึกษาเรียนรู้ นะครับแต่เราก็ เออเอออะไรตัวนั้นตัวนี้มันหน้าตาคล้ายกันนะครับบางทีไปซื้อไปซื้อมาไปเบิกมาก็จะผิดนะครับแล้วก็บางร้านบางที่เขาอาจจะ อ่าเราซื้อไปแล้วเอาไปลองใส่แล้วเขาก็ไม่คืนให้นะครับไม่สะดวก อ่าเขาไม่สะดวกในการอ่าส่งตรงส่งไปส่งกลับเสียเวลานะครับเอาเป็นว่าถ้า ขาดในส่วนของอะไหล่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับงานเครื่องมือช่างนะครับสว่านหินเจีย อ่าเลื่อยวงเดือนนะครับตู้เชื่อมนะครับแล้วก็ ในส่วนของช่างมือใหม่นะครับที่อยากได้นะครับตัวนี้นะครับ กาวเลอร์นะครับกาวเลอร์อ่าไว้วิธีการตรวจเช็คทุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวเราพอมีนะครับแบ่งปันเราก็ สอบถามมานะครับสอบถามมาใน inbox นะครับในแฟนเพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่องทาง TikTok ได้นะครับ เอาเดี๋ยวประกอบกันก่อนนะครับรื้อแล้วช่วยกันประกอบด้วยนะ ไม่เดี๋ยวรื้อแล้วทิ้งไว้งี้เมียกลับไม่เห็นงานเข้าเลยนะจะบอกให้ <laughs> งานเข้าเลยนะอ้าวเดี๋ยวไปประกอบกันก่อนนะครับ โหซื้อมาใหม่เลยอะ
ใช่แล้วซื้อใหม่เลย
อุ้ย
สวยๆเลยของใหม่
อะไรนะ เอาทำไมตรงนี้มันเขียนว่าอะไร
อ่า
ฮิตาชิ
เผื่อใครยังไม่รู้นะครับฮิตาชิเขาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น ไฮโกกิ
อ๋อ
แต่ถ้าเปลี่ยนแค่ชื่อกับสีสีเขียวก็เปลี่ยนให้สวยกว่าเดิมนิดนึงแต่ทุกอย่างคือเหมือนเดิมหมดเลย เหมือนกับของฮิตาชิเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม
เออนี่อะไร
อ่ามาตรฐานคุณภาพเดิมโรงงานผลิตเดิมเหมือนเดิมทุกอย่าง
อ๋อไหนลองลอง
เปลี่ยนแค่ชื่อ
ลองฟังเสียงดูดิ เฮ้ยไอ้ดูดูในในกล่องมีอะไรมามั่งในกล่องมีอะไรมามั่ง
ซื้อมาอ่ะอ่านก่อนตัวนี้สำหรับใครที่ใช้มือจับนะครับมือจับเป็นอุปกรณ์เสริมต้องซื้อเพิ่ม ในกล่องจะไม่มีแถมมา
อ๋อ อ๋อในกล่องไม่มี ก็เดี๋ยวล่อเอาไอ้ไอ้นั่นไม่ได้น็อตแล้วก็หาอะไรเชื่อม
อ่าในกล่องก็จะมีคู่มือ
<laughs> อ๋อมีคู่มือ
ครับมีคู่มืออ่ามี
นี่เป็นไง
นี่ก็เป็นบริการอ่าใบเหมือนใบประกันหรือว่าอะไรสักอย่าง
อ๋อนั่นแหละเขาเรียกใบรับประกันสินค้าแหละ
ประกันสินค้า ตรงนี้ก็จะมี
เป็นไง
อ่า
โอ้บางใบโอ้โหกาดสวยด้วยนะกาดสวย
มีการ์ดให้ การ์ดหนาด้วยหนาดิ
กาดสวยหนาหนา
ก็มีตัวถอดใบ ถอดใบให้
อ๋อถอดใบ เอาละไหนลองฟังเสียงดิเป็นไงเล้าใจไหม เสียบเสียบตรงนู้นก็ได้เออเสียบ สวิตช์ข้าง
ข้าง
เป็นไงมีสั่นสะท้านมือไหม
นิ่มครับ
นิ่มเลยนะ
ก็
ตัวนี้
หมื่นพันห้าร้อยรอบ อ่าหกร้อยวัตต์ ก็เป็นเครื่องเจียร์ที่วัตต์อยู่กลางๆ แบบใช้งานทั่วไปได้งานหนักได้งาน ดี ไอ วาย ได้หรือมีติดบ้านไว้ก็ได้
อืมตัวนี้ถ้าถ้าอยากได้มีไหมมีไหมในเพจในเพจ
มีครับในเพจ
อ๋อในเพจราคา ในเพจ
เอเท่าไหร่นะ
ซ่อมซื้อหรือขายราคา
เก้าร้อยห้าสิบบาท
อ๋อเก้าร้อยห้าสิบบาท
ครับผม ตัวนี้เลย
โอ้งั้นก็เหมือนกับตัวนี้เด็ เนี่ย
เหมือนครับเหมือนกันเลย
อ๋อเหมือนตัวนี้เลยเนี่ย
เหมือนกันทุกอย่าง
อ่า จีสิบ
อ่า
เอส เอสสอง
ใช่เพราะว่ามันเป็นรหัสเดียวกัน G สิบ เอส สอง คือเป็นเครื่องรหัสเดียวกัน
อ๋อ
ต่างกันแค่ไฮกุกิแค่นี้เอง
โอเค ครับก็ อ่านะครับในส่วนของ ในส่วนของนะครับอ่าหินเจียนะครับอ่าของใหม่นะครับถ้าอ่าซื้อที่ไหนไม่สบายใจนะครับก็ สั่งซื้อกับทางเพจนะครับซ่อมซื้อหรือขายได้นะครับหรือว่าช่างทูนวินเทจนะครับก็เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง แปด แปด หนึ่ง สี่ หก นะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วคลิปหน้าเราจะมีเทคนิคและก็เคล็ดลับ ในการ เทคนิคในการซ่อมหรือว่าตัวเช็คนะครับเป็นในส่วนของเครื่องมือช่างนะครับก็ คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับช่องซ่อมซื้อหรือขายนะครับบายช่างทูนด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ สวัสดีดิสวัสดีด้วย
สวัสดีครับ
โอเค